สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็มาพ้อเห็ดหมู่ตำอีดของปี สองพันยี่สิบห้า เนาะมื้อนี้ก็แม่นว่ามื้อวันที่แปด เดือนพฤษภาเนาะ ปี สองพันยี่สิบห้า พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศก็เป็นอันนี้บรรยากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องฝนก็บ่ตกตกแต่บางบ่อน สงสัยมันคาเห็ดปวกนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ พอคอมก็มาพ้อแล้วก็เห็ดปวกก็ออกมากระดอกพี่น้องนี่แหละพี่น้องดอกแห้งๆ ก็เห็นหลายดอกอยู่หากมันมันหกเนาะบ่อนนี่มันมีมีหญ้าแม่นมันมีใบตองหลาย แล้วก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องลงมือพี่น้องเก็บ อันนี้เราก็เก็บมาแล้วบ่อนละดอกสองดอกเนาะเก็บใส่ถุงยางเราย้าน ย้านบ่พ้อเห็ดเนาะถือมาเราก็เลย ถือถุงยางมา เด้ดอกเห็ดก็บ่บ่จบบ่งามปานใดดอกดอกเห็ดแห้งพี่น้อง ฝนบ่ตก ตกบ่แห้งนะ ป่าแข็งอีหลีจิ้มมือเดียวจิ้มบ่ได้ จิ้มบ่ได้จิ้มมือเดียว โอ้แม่นมันคาหากไม้พี่น้องมันจิ้มบ่ได้ มันคาหากไม้มันจิ้มบ่ขึ้น เห็ดก็อยากอ้อยออกพี่น้องปีนี้แต่ปีนี้เห็ดสิออกหลายจั่งใดล่ะ ขนาดแห้งๆก็ยังออกพี่น้องเอ้ยดินแข็งแกร่งๆ อันนี้ก็สิแม่นเห็ดหมู่แรกของปี สองพันยี่สิบห้า เด้อนี่เด้อ โอ้อยากออกอีหลีพู้น มันหลุดขึ้นมาจนหัวหยอเบิดดอกยังบ่เห็น ส่วนว่าเห็ดนี่ก็เห็ดเห็ดปวกใหญ่พี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ โอ้ย พู้น ได้แกงแล้วมื้อนี้ ได้แกงแน่นอน ปีกายนี่ก็ บ่ค่อยหมานพี่น้องปีกายนี่ <laughs> กับสุขภาพตัวเองบ่แข็งแรงในปีกายพี่น้องเอ้ยเมื่อย มามาปีนี้ มาเลาะก็หมานเลย เดี๋ยว ใบตองหลายพี่น้อง เห็ดก็ตั้งอยากออกอีหลีคันแม่นดินชุ่มนี่สิงามกว่านี้ นี่ดินดินแห้ง ดินแห้ง ของปีพี่น้องดอกบ่งามก็ต้อง บ่ติบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดได้เฮ็ด เห็ดมันแห้งพี่น้องดินแห้งดินแห้ง ก็ตามสภาพความเป็นจริงนี่แหละมันหั้งจั่งออกเห็ดก็ได้ ขนาดแห้งๆยังอยากออก จนบาน
มึงอย่าเป็ดมาจอบ